สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Caro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม D segment รถคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถในกลุ่มที่ณปัจจุบันอยู่ในราคาหลักหมื่นครับ และหลายๆ คนชอบเอามาชนกับคัมรี่ไม้บรรทัด มาพบกับเจ้า Honda Accord Gen ที่ 6 ชื่อรหัส CG หรือในบ้านเราเรียกว่าโฉมงูเห่า ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คที่เป็นสมาชิกของทางช่อง และกรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิวครับ Accord เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Honda มันเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่ในปี 1976 จนถึงณปัจจุบันผ่านมาแล้ว 45 ปีครับ และมันมีมาแล้วทั้งหมด 10 Gen Gen ที่ 1 SJ ในปี 1976 Gen ที่ 2 SY หรือ SZ ในปี 1981 Gen ที่ 3 CA ในปี 1985 Gen ที่ 4 CB ในปี 1989 Gen ที่ 5 CD ในปี 1993 Gen ที่ 6 CG ในปี 1997 Gen ที่ 7 CL ในปี 2002 Gen ที่ 8 CP ในปี 2007 Gen ที่ 9 CR ในปี 2012 และ Gen ที่ 10 CV ในปี 2017 ครับสำหรับ Honda Accord เป็นรถที่ขายดีรองแค่ Honda Civic เท่านั้นครับ และคำว่า Accord มีความหมายว่าเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวพัน สอดคล้องครับผม รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Honda Accord Gen ที่ 6 ชื่อรหัส CG โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1997 จนถึงปี 2002 และรถคันนี้เป็นรถในปี 2001 ครับ ที่มันมีฉายาว่างูเห่า เป็นเพราะหน้าตาของมันครับ มันจะมีรูปร่างลักษณะแบนๆ และมีลูกตาสองข้าง เหมือนงูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ยชูคอครับ คนที่คิดชื่อนี้มาตอนแรกเนี่ย มีจินตนาการมากพอสมควร มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลติดรถนะ 1 2 และ 3 ครับ เพจอยู่ทางด้านซ้ายครับ บนฝากระโปรง 1 และ 2 ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 2.3 ลิตร รหัส F23A1 4 สูบเรียง VTEC 16 วาล์ว Single Overhead Camshaft 150 แรงม้า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดแบบ Overdrive มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 อยู่ที่ 10.3 วินาที top speed 207 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.7 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone พร้อม coil spring ด้านหลังเป็นแบบ multi-link ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 65 15 คันนี้ใส่ตามสเปคเลยนะ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ 185 จนถึง 205 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 157 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1.05 ตันครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 65 กิโลกรัม body style เป็นแบบซีดาน แต่ในต่างประเทศมีแบบคูเป้กับ wagon ด้วยนะครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque แพลตฟอร์ม มันใช้ CD แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานมันให้เติม 95 ครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ confirm ว่าให้ใช้น้ำมันโซฮอล์ได้ครับ มาดูภายในการกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กระจกจะต้องมีโลโก้แบบนี้ครับทำจาก TSG label ที่เสา B ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ground light หรือ welcome light มีทั้งหมด 4 บานเลยครับ central lock พับกระจก ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บาน ทางด้านล่างจะมีช่องใส่เอกสารให้ด้วย แผงประตู หนัง soft touch พลาสติกอัดขึ้นรูปครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางครับ สมัยนั้นนี่ถือว่าหรูหรามากนะ ให้มาขนาดนี้ ทางด้านซ้ายมือจะมีที่หนุนหลังมาให้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันกับที่เปิดฝากระโปรงท้าย ที่เปิดฝากระโปรงหน้า มีที่พักเท้ามาให้ด้วยครับ ช่องใส่การ์ด ตรงนี้เดิมๆจะเป็น dummy ครับ แต่ว่าตอนนี้คันนี้ที่เอามาให้ดู เพราะว่าไปแปลงเป็นใส่พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้ว และมันสามารถปรับความหน่วงได้นี่3ระดับ ด้านบนจะเป็นช่องแอร์ครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้านหุ้มด้วยหนังครับ เวลาผมจับเนี่ยมันเล็กสำหรับผมไปนิดนึง ถ้าได้ใหญ่กว่านี้จะดีกว่านี้ครับ คันนี้พวงมาลัยยังดีมาก ไม่รู้ว่าเจ้าของก่อนหน้านี้เขาเปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวมันเป็นพวงมาลัยตรงรุ่นเลยครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย ปรับได้ 3 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัยสามารถปรับได้ 2 ทิศทางครับ เรือนไมล์แบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักครับ จากซ้ายไปขวา วัดรอบตรงกลางคือความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้สูงสุดถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านล่างจะเป็น Trip A Trip B แล้วก็ Overall ไมล์รวมคันนี้อยู่ที่ 450,000 ครับ ขวามือสุดจะเป็นวัดน้ำมัน เกียร์ และอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดโดยรวมถือว่าดูดีครับ ถึงมันเป็นรถยุค 90 ก็ตาม มาจนถึงณปัจจุบันก็ยังดูไม่เก่านะ ระบบการใช้งานดูง่ายๆ ไม่ซับซ้อน แต่ใช้งานได้ดีและใช้งานได้จริงครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง ตัวคอนโซลด้านบนจะเป็นแบบพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ ส่วนที่เราสัมผัสบ่อยๆ จะเป็นแบบ soft touch คอนโซลกลางก็จะเป็นพลาสติกกับงานลายไม้ แอร์แบ็กมี 2 ลูกคู่หน้าครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน นาฬิกาดิจิตอล ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ครับ ถัดมาจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลและเป็นแอร์ auto ด้วยครับ ที่ปรับอุณหภูมิแอร์คอมเพรสเซอร์ auto ปิด อากาศหมุนเวียนภายในภายนอก ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง โหมดการทำงาน และแรงลมครับ วิทยุอันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ใช่ของเดิม ด้านล่างจะเป็นเก๊ะใส่ของ มันสามารถใส่โทรศัพท์ของกระจุกกระจิกได้ครับ ที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่ครับ อันนี้นี่ผมลองเอามือแหย่ให้ดูเลยลึกอยู่พอสมควร และคันนี้มี DC outlet ให้ช่องหนึ่งสรุปว่าด้านหน้าเนี่ยมีที่จุดบุหรี่อันหนึ่งและ DC outlet ให้อีกอันหนึ่งนะ ซึ่งในรถสมัยนั้นเนี่ยหาได้น้อยมากที่จะเป็นแบบนี้ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ ปุ่มเนี้ยหักบ่อยเหมือนกันครับ เบิกศูนย์พันกว่าบาท แต่ถ้าซื้อผ่านออนไลน์ตัวละ 150 ไม่เกิน 200 ครับ คันนี้สามารถจอดแปะได้ด้วยนะ หลายคนสงสัยว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ตรงนี้คือที่วางปากกาครับ ที่วางแก้วมีมาให้ 2 ช่องครับ มันสามารถใส่แก้วขนาด 32 ออนซ์ได้ หรือว่าแก้วเยติได้นะ ใส่ได้ทั้ง 2 ช่องเลย เบรกมือหุ้มด้วยยางครับ ตำแหน่งโอเค ที่พักแขนหุ้มด้วยหนังครับ ชอบ วัสดุถือว่าโอเค ถึงมันจะเลื่อนไม่ได้ แต่ตำแหน่งดีครับ ครับ ใช้งานได้พอดีเลย เก๊ะใส่ของมี 2 ชั้นครับ อีกชั้นหนึ่ง มันมีขนาดใหญ่ครับ จุของได้เยอะดี เก๊ใส่ของ ลักษณะการเก็บของมันจะดูแปลกๆครับ ยัดลงเป็นแนวตั้งลงไป ไม่ลึกเข้าไปด้านในเหมือนลิ้นชัก มีคู่มือด้วยครับ ยังครบๆอยู่เลย กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ไฟส่องห้องโดยสารนี่ อันนี้ไปเปลี่ยนหลอดไฟมาแล้วนะ ของเดิมจะไม่ใช่สีนี้จะออกเป็นสีส้ม ที่เก็บแว่นครับ มีมาให้1ช่อง ม่านบังแดด วัสดุเป็นตัวเดียวกับผ้าหลังคาครับ ด้านในจะมีกระจก2หน้ามาให้2อัน แต่เปิดมาแล้วไม่มีไฟนะ ตรงนี้บานพับมันหักไปแล้วครับเนี่ยรอยหักยังอยู่เลย เบาะนั่งสบายครับ ปีกเบาะไม่กว้างหรือไม่แคบจนเกินไป นั่งกระชับตัวดีอยู่ หัวหมอนมีขนาดใหญ่มากครับ มันสามารถปรับระดับได้แค่1ระดับเท่านั้น แต่มันสามารถเอนได้ครับ ปรับมาทางด้านหน้าเพื่อให้รับกับศีรษะเราได้ อันนี้ผมชอบดีงามมากเลย ถูกใจถูกใจ มือจับมีให้ครบ4อันเลยครับ เบาะที่นั่งข้างคนขับ มันปรับได้4ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง และพนักพิง ผมว่าโอเคนะ ดีอยู่ ตำแหน่งก็โอเคครับ เลกรูมมีขนาด1กำปั้นครับ ที่วางเท้าเหยียดได้สบายอยู่นะ แต่ไม่ได้สุดเท่าไหร่ ก็ตามสไตล์รถยุค 90 ครับ ถ้าเทียบกับปีถือว่ายอมรับได้ Headroom มีอยู่ 2กำปั้นครับ ประตูถ้าเทียบกันในรถยุคเดียวกัน ถือว่าไม่แคบครับกว้าง เข้าออกขึ้นลงสะดวก เสาซีไม่ติดศีรษะครับ เขาทำหลบมาให้แล้ว ออกแบบได้ดี แผงประตูด้านหลัง หนัง soft touch เป็นพลาสติกครับ ช่องใส่เอกสารมีมาให้ด้วย แต่มันไม่สามารถใส่ขวดน้ำได้นะครับ ไฟส่องห้องโดยสารมีขนาดใหญ่ครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นหลอด LED ไปแล้วนะ ด้านหลังคอนโซลกลางมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ มีกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังเบาะที่นั่งหรือว่ากระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้ง2ใบเลย ดี ไฟอ่านหนังสือต้องเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดทำงานได้ มีมาให้ที่เสาซีทั้งสองด้านเลย เบาะไม่ดีเลยอะนั่งโคตรสบาย เบาะนั่งดีมากครับ นั่งเต็มก้นเลย นั่งเป็นโซฟา ตัวเบาะมันกว้างมาก นั่งเต็มก้น ขยับได้ เปลี่ยนอิริยาบถได้ โยกซ้ายโยกขวาได้ ถ้าเด็กๆคงตีลังกาได้อะพนักพิง นุ่มสบายครับ ไม่กระชับ แต่เวลานั่งแล้ว มันจะห่อตัวนิดๆนะ มันเหมือนกับว่าพอเราพิงปุ๊บ มันจะกระชับขึ้น ข้อเสียอย่างเดียวที่มีคือไม่มีหมอนรองศีรษะมาให้ครับ ถ้านั่งทางไกลเมื่อย คุณก็ต้องนั่งลักษณะนี้ครับ ถัดก้นไปข้างหน้า มันก็จะไปชิดกับเบาะที่นั่งคนขับ หรือที่นั่งข้างคนขับแทน เลกรูมกำปั้นกับอีก3นิ้ว พื้นที่วางเท้า ถ้าเทียบกับรถสมัยใหม่มันดูด้อยครับแต่ถ้าเทียบกันในรถในยุคนั้นผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำและออกแบบได้ดีครับเพราะว่าที่เบาะคู่หน้าเขาทำเว้าหลบไว้ให้เราสามารถขยับเท้าเข้าไปเหยียดเท้าเข้าไปได้ที่พักแขน ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปครับขนาดพอดี ด้านในมีที่วางแก้วให้ด้วยที่วางแก้วมี2ขนาดครับมีขนาดเล็กที่ใส่ได้ประมาณ20 ออนหรือ22 ออนและขนาดใหญ่ใส่ได้ถึง32 ออนครับ มันสามารถใส่แก้วเยติวางได้ ด้านนี้จะใส่ไม่ได้เห็นไหมครับแล้วแต่เลือกใช้นะ เบาะด้านหลังมีเข็มขัดนิรภัยให้2จุดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาเอาไปเก็บไว้ข้างล่างเพราะเวลานั่งเขากลัวทิ่มดักส์ขยับไปขยับมาได้เด็กๆนั่งกลิ้งไปกลิ้งเกือกได้ เบาะตำแหน่งที่5มันดีกว่ารถในยุคนั้นกลุ่มเดียวกันครับถือว่านั่งสบายกว่าเยอะ เบาะนั่งนิ่มนั่งเต็มนะครับพนักพิงใช้ได้และพื้นที่วางเท้ามีเป็นของตัวเองครับถ้าคุณอยากเป็นลูกกอกคุณต้องนั่งแบบนี้ครับแต่ถ้ากลัวเมื่อยก็แชร์พื้นที่วางเท้ากับตำแหน่งที่นั่งคนที่3มาคนที่4ซะคุณก็จะนั่งได้สบายถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เบาะที่นั่งตำแหน่งที่5สามารถนั่งทางไกลยาวๆได้ครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมันหาได้ยากมากนะแต่คันนี้เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำได้ที่เบาะแถว2เท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครมีหัวหมอนเลยถ้านั่งทางไกลยาวๆก็คงต้องอย่างเงี้ย ใจร้ายอ่ะ แม่งเป็นรถที่ให้นั่งทางไกลยาวๆแล้วไม่อยากให้หลับ <laughs> เพราะนอนลำบาก <laughs> ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้2วิธีครับวิธีที่1ก็คือไขกุญแจวิธีที่2สวิตช์ภายในห้องโดยสาร พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด460 ลิตรขนาดเรามีถังแก๊สแล้ว1ลูกนะเป็นแบบแคปซูลนี่แล้วก็กระเป๋า ดูครับมันยังเหลือพื้นที่อยู่เยอะเลย กระเป๋าไม่สามารถวางตั้งได้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่ฝากระโปรงท้ายมันใหญ่ครับทำให้ขนของหรือเข้าออกสะดวก เห็นไหมสบายมากนะครับ เวลาเข้ามานั่งเองเนี่ยนั่งตัวตรงๆได้เลยยังเหลือพื้นที่เลยนะนี่ยังไม่ชิดกับตัวขอบยางเลย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ามานอนฝากระโปรงท้ายแล้วฟินเพราะมันกว้างครับมีพื้นที่ นะครับ ขึ้นลงเข้าออกสะดวก ไฟส่องห้องสัมภาระครับอยู่ตรงนี้ ฮุกแขวนของมีมาให้1อันทางด้านขวามือครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ3กิโล แม่แรงก็จะอยู่ทางด้านขวามือเช่นกันครับนี่ตรงนี้ ยางอะไหล่ อยู่ด้านใต้ครับอันนี้ล้อเดิมนะเป็นแบบนี้เลย คันนี้ ชายน้ำดีมากครับยังไม่ผุเลยยางดิบยังอยู่ในสภาพดีเดิมๆดี ด้านข้างจะเป็นโฟมไว้สำหรับเก็บของเก็บเครื่องมือนะครับหรือบางคนซ่อนเงินเมียซ่อนเงินเมียตรงไหน ใต้นี้ครับมันยกได้ฮ่าฮ่าฮ่าคุณภรรเมียทั้งหลายโปรดรู้ไว้ รถนั้นมีจุดลึกลับหลายอย่าง ข้อดีข้อที่ 1 ราคามือ 2 ดีงามมากครับ ถ้ามองภาพตามผมนะ คุณได้รถในราคาหลักหมื่น ผมบอกแล้วว่า 35,000เนี่ยไม่ใช่ราคาที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ราคา 35,000สำหรับผมช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ราคานี้ผ่านตาผมไป 3 คันครับ อย่าลืมนะ รถค่ายตลาดราคาขนาดนี้มี ABS ให้ด้วย คุ้มไหมล่ะ ข้อที่ 2 ค่าซ่อมบำรุงครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ได้แพงอย่างที่คิด เกียร์ถ้า overhaul อย่างที่พูดไปแล้วว่าไม่ควรเกิน 20,000 บาทณปัจจุบันนะ ช่วงล่างทำแบบครบๆที่ตอง 5 หรือว่าโชจุง อยู่ที่ไม่เกินหลักหมื่นครับ เครื่อง คุณซ่อมอู่ระดับตำบลได้เลย ข้อที่ 3 รูปโฉมหน้าตายังไม่ดูเก่าจนเกินไปครับสำหรับคันนี้คนอื่นอาจจะมองต่าง แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็น character ของรถยุค 90 ครับ ถ้าคุณทำสภาพเดิมๆ เนี้ยบๆ ขับไปบนท้องถนน ไม่มีแปลกตาแน่นอนครับ แล้วก็ดูมีระดับมีสไตล์ด้วยซ้ำข้อที่ 4 ห้องโดยสารและห้องเก็บสัมภาระมีขนาดใหญ่มากครับ ห้องเก็บสัมภาระอย่างคันนี้เองขนาดติดแก๊สเข้าไปแล้วนะ ยังมีพื้นที่เหลือไว้ขนของอยู่ประมาณ 400 ลิตรทีเดียว ข้อที่ 5 มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนแก๊สมากครับ แต่คุณต้องขยันตั้งวาล์วหน่อย เวลาที่คุณจะไปติดตั้ง ผมแนะนำให้ไปอู่เฉพาะหรือว่าช่างเฉพาะทางเกี่ยวกับรุ่นนี้ครับ และชีวิตคุณจะอยู่ดีมีความสุขใช้งานแบบทนๆยาวๆ ข้อเสียข้อที่ 1 ออปชันหรือของเล่นถ้าเทียบกับในรถยุคนั้นกลุ่มปีเดียวกัน มันจะดูน้อยกว่าเขาไปนิดนึงครับ ข้อที่ 2 อัตราสิ้นเปลืองในเมืองอาจจะดูโหดร้ายไปนิดครับ กินดุไปหน่อย แต่นอกเมืองผมยอมรับได้นะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของรถมือสองการบริโภคมันอาจจะไม่เท่ากัน เพราะมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเครื่องยนต์ด้วยครับ ว่าสภาพเครื่องยนต์คุณสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ข้อที่ 3 รุ่นนี้เป็นรถรุ่นหนึ่งที่บ้านเราไม่ได้ใช้โฉมเดียวกับตัวญี่ปุ่นนะครับ เราใช้โฉมอเมริกา เพราะฉะนั้น body part จากทางญี่ปุ่นจะไม่มี หลายคนที่ใช้รถรุ่นนี้มักจะเลือกเบิกศูนย์มากกว่า ถามว่ามันมีไหมมีครับ ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ง่ายมากเลยครับ ดูใน Honda Odyssey Honda Stream เยอะแยะ ข้อที่ 4 มันเป็นสไตล์รถยุค 90 ครับ ที่เบาะแถว 2 พับไม่ได้ โดยส่วนตัวผมว่ารถซีดานขนาดนี้ควรจะต้องพับเบาะแถว 2 ได้ เลยทำให้มันขาดความอเนกประสงค์เท่าที่ควรไปครับ ข้อ 5 ช่วงล่างหลายคนบ่นว่าแข็งเอาจากประสบการณ์ที่ลุงเจอนะครับ ลุงว่าช่วงล่างมันตายครับ multi-link ยางเยิงมันตาย มันเลยทำให้ไม่นุ่มนวลเท่าที่ควร ถ้าทำสมบูรณ์แล้ว ลุงว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่นุ่มนวลใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวันครับ อาการประจำรุ่นขอพูดรวมทุกรุ่นย่อยนะครับ ข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่อง rack ครับรั่วมีเสียงดัง เสีย อาการนี้แก้หายโดยการเปลี่ยนเป็น rack ไฟฟ้าสำหรับตัวไหนลองเข้าไปดูในคลับครับเขามีแนะนำกันไว้แล้ว ราคาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 1.3 หมื่น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งมันสามารถปรับความหนืดหรือความหน่วงของพวงมาลัยได้ด้วยครับ ข้อที่ 2 ปัญหาที่เป็นกันทุกคันครับ ขึ้นอยู่ว่าก่อนหรือหลังก็คือในเรื่องของเกียร์ กระตุกไม่ไปอืดบ้าง ต้องทำการโอเวอร์ฮอลครับ เพราะว่าไม่มีเปลี่ยน ราคาค่าใช้จ่ายสมัยก่อนมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 แต่ในปัจจุบันณตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับน้ำมันเกียร์ของเจ้างูเห่าเนี้ยคุณควรจะใช้น้ำมันเกียร์ของทาง Honda หรือไม่อย่างนั้นเป็นแบบ Dexron 2 เท่านั้น อย่าใช้เกินนี้ครับ เพราะไม่งั้นระยะยาวคุณจะลำบาก ข้อที่ 3 อันนี้เป็นปัญหาตั้งแต่ตอนที่ใช้ใหม่ๆ ตอนสมัยยุคที่มันรุ่งเรืองครับ ลูกปืนด้านหลังซ้ายมักชอบแตกก่อน ลูกอื่น ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ข้อที่ 4 แผงด้านในประตูชอบกรอบแตกง่ายครับ ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ค่าซ่อมตกแผงละประมาณ 1,000 บาท ส่วนซ่อมที่ไหนลองไปหาดูในคลับครับ ข้อที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องระบบความร้อนครับ หม้อน้ำปั๊มน้ำวาล์วน้ำระบบท่อต่างๆ ต้องดูให้ดี เท่าที่ผมเคยเจอในสมัยก่อนก็คือ ท่อของหม้อน้ำท่อนบนกับท่อนล่างครับ คอมันชอบผุราคาค่าใช้จ่ายสมัยนี้ไม่เยอะแล้ว ข้อที่ 6 เมนรีเลย์ชอบเสียครับ สตาร์ทไม่ติด ดับกลางอากาศ ตัวนี้ควรจะต้องมีติดรถอยู่ตลอดเวลา ราคาค่าตัวของมันจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะ หามือสองเอาได้เลย อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-8 กิโลลิตร นอกเมือง 10-11 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 โลลิตรครับ แต่ว่าคันนี้ทำเป็นแก๊สมาด้วย แก๊สคันนี้เป็นระบบหัวฉีดครับ เท่าที่เช็คคร่าวๆเติม 42 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 400 กิโลครับ ไปหารกันเองนะ ว่ามันตกกิโลละเท่าไหร่ คู่เปรียบ 1. Toyota Camry ไม้บรรทัดครับ 2. Nissan Cefiro A32 หรือ A33 เพราะมันใกล้เคียงกันอยู่นะ ตัวที่ 3 เท่าที่นึกออกก็คือ Mazda 626 ครับ ราคามือ 1 มือ 2 ตอนมือ 1 อยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.3 ล้านนะครับ แต่ราคามือ 2 นะ ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นต่ำสุด 35,000 สูงสุดประมาณแสนนิดๆครับ เต็มที่คือ150,000ที่ราคามันต่ำขนาดนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าหลายๆ คนกลัวเรื่องปัญหาเกียร์ครับ เลยมันทำให้คนที่มีข้อมูลอย่างเช่นคุณแจ็คกล้าเล่น เพราะว่าค่าเกียร์ มัน overhaul แค่หลักหมื่นกว่าๆไม่เกิน 20,000 เองนะ แต่คนทั่วไปกลัวเท่านั้นเอง สำหรับผมรถรุ่นนี้เล่นได้ไหมผมบอกว่าเล่นได้ทุกตัวเลยครับคุณจะเอาตัว manual จะเอาตัวต่ำสุดหรือจะเอาตัวท็อปสุดแล้วแต่ครับแต่ถ้าเลือกเล่นเองถ้าอยากจะเอาใช้งานผมจะเลือกตัวที่เป็นเครื่อง VTEC แล้วจะเล่นตัว 2.3 หรือเล่น 3.0 ก็ได้แต่ 3.0 คุณต้องยอมรับและทำใจในเรื่องค่าอะไหล่หน่อยนะครับเพราะว่าราคามันจะสูงหน่อยและค่า service เนื่องจากว่ามันเป็น V6 แต่โดยรวมแล้วคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าเล่นเพราะกลัวในเรื่องเกียร์ครับอย่างที่บอกปัญหาทุกอย่างคุณเข้าไปดูได้ในคลับครับ มันมีคนที่ลองเล่นทดลองหมายคุณรู้แล้วว่าคุณจะแก้ปัญหายังไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบรุ่นนี้คุณรับราคามาได้ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ
Starts recording.
กับ CG นะหรือว่าโฉมงูเห่าโดยส่วนตัวผมมองงี้ครับเป็นรถที่น่าใช้มาก ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมานั่งมองมานั่งเปรียบเทียบเลือกสเปคนะครับอาจจะดูคันนู้นดูดีกว่าคันนี้ดูดีกว่าแต่ตอนนี้คันนี้ที่น่าสนใจที่สุดก็คือในเรื่องของราคาครับ รุ่นไหนก็ได้ยิ่งได้ตัวรุ่นท็อปยิ่งดีสำหรับผมเพราะว่าราคามันไม่ได้แตกต่างกันแล้ว ทัศนวิสัยเสา A เสา B เสา C ทำได้ดีมากครับเคลียร์ ช่วงล่างหลายคนบ่นว่าแข็ง โดยส่วนตัวผมเถียงครับผมเถียงเพราะว่าถ้าคันไหนที่ทำสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ multi-link ด้านหลังผมมองว่ามันเป็นรถที่นิ่มนวลครับ ผมไม่เคยขับ Accord คันไหนแล้วมันจะมีใน moment ที่ว่าเป็นช่วงล่างกระด้าง เครื่อง เหลือๆครับหาได้เยอะแยะคุณจะเอาตรงไหนนะครับ Odyssey Steam มีเยอะแยะหมดเลย ช่วงล่างไม่ได้ยากโช้คถ้าผมจะไม่ผิด 2,500 มั้งอยู่ประมาณนี้แหละเป็นรถรุ่นหนึ่งที่อะไหล่ถูกครับ และเป็นรถรุ่นหนึ่งเหมือนกันที่ราคาตกเพราะคนกลัวเรื่องเกียร์ส่วนใหญ่รถที่ขายกันส่วนมากที่ผมเจอนะครับผ่านการโอเวอร์ฮอลเกียร์มาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันไม่อยู่รอดมาจนถึงณปัจจุบันหรอกครับอย่างคันนี้ 450,000 ก็ต้องไปทำมาแล้วแหละ แต่ทำเร็วทำช้าทำน้อย อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง สำหรับเรื่องเกียร์ควรจะต้องใช้น้ำมันของตัว Honda เองนะครับ หรือไม่งั้นก็คือ Dexron 2 นะครับ ต้องใช้อยู่แค่ประมาณนี้ อย่าไปใช้เกินกว่านี้ เพราะมันจะมีปัญหาระยะยาว ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบหลักหมื่น 35,000หาเล่นได้ สบายขนาดนี้ หรูหรา